อ่ะปู่สวัสดีครับปู่
ครับขอกราบสวัสดีครับ สวัสดี FC และท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ปู่อัคราพาเฮงและช่องอัมพลชาแนลนะครับ ได้เดินทางมายังสถานที่อันทรงเกียรติและศักดิ์สิทธิ์ สถานที่หนึ่ง ที่ในชุมชนได้ให้ความเคารพและนับถือและศรัทธา ด้วยความมีน้ำอกน้ำใจของปู่นะครับ ที่ดูแลปกปักรักษาในแม่น้ำลุ่มน้ำอะไรนะ
เป็นแม่น้ำชีครับ
เป็นแม่น้ำชีนะครับ อยู่มายาวนานนะครับ อันนี้ก็ FC และท่านผู้ชมตามที่ปู่ได้ฟังคำบอกเล่าจากหลวงปู่ที่ท่านอนุญาตให้มากราบไหว้บูชา ท่านบอกว่าชื่อปู่ผาแดงนะครับ นี่นะครับ ปู่ผาแดง ท่านดูแลรักษาเขตแม่น้ำชีตรงนี้ฝั่งนี้นะครับ จากนี้ไปถึงฝั่งนี้จะเป็นของปู่ผาแดงนะครับ เป็นที่ดูแลลูกหลานแล้วไปอีกฝั่งหนึ่งจะอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อเป็นแม่น้ำชีแล้วปู่พาเดินอ้อมๆศาลแล้วไปดูแม่น้ำชีหน่อย
อันนั้น อ๋อครับ FC และท่านผู้ชมทางนี้น้ำกำลังเอ่อขึ้นนะครับ
ติดฝั่งแม่น้ำชีเลยนะครับท่านผู้ชม
ครับน้ำกำลังเอ่อขึ้น เนี่ยน้ำท่านจะอยู่ดูแล หันหน้าไปดูแม่น้ำชีน้ำขึ้น ตรงนี้ก็จะมี เห็นไหมเจิงนองไปหมดเลย ถ้าเอากล้องจับน้ำได้ก็นะครับ FC นั่นแหละทีนี้ถ้าใครมาขอจุดกราบไหว้บูชาเป็นสถานที่ตรงนี้ ถ้าเราบนบานอะไรไว้เมื่อสมหวังแล้วจะต้องนำมาถวายท่านนะครับ ถ้าใครมาบนบานอะไรไว้แล้วแต่สมหวังแล้วไม่มาทำตามสัจจะการเวลาที่ทำนะครับ ก็ตามคำบอกเล่าว่าจะมีอันเป็นไปนะครับ ต่างๆ นานานับประการ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ วันนี้ปู่อัคราพาเฮงกับช่องอัมพลชาแนลก็ได้เดินทางมานะครับ ตามคำบอกเล่า 90 ที่เล่าขานกันมาแล้วก็อยากมากราบนมัสการ ปู่ผาแดงนะครับ เพื่อจะมาขอโชคลาภและขอให้เป็นสิริมงคล นี่ก็ใกล้จะออกพรรษาแล้ว เพื่อจะได้ดำเนินชีวิตของตนเองทำมาหากินเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจและกำลังใจนะครับ เพราะฉะนั้น
ปู่ครับรบกวนถามปู่สักนิดนึงนะครับ
ครับผม ครับ
ได้ยินว่าปู่ผาแดงนี่ท่านศักดิ์สิทธิ์มาก
ครับ
แล้วก็ใครทำไม่ดีหรือคิดไม่ดีมาลบหลู่ท่านนี่ก็จะมีอันเป็นไปเนาะ
ครับผม
แล้วก็เห็นปู่บอกว่ามีคนเสียชีวิตที่นี่ด้วย
อยู่ฝั่งนู้นครับ
อ๋ออยู่ฝั่งนู้น
ครับ เขาบอกว่าอย่างนั้นแหละ ถ้าทำไม่ดีไม่ร้ายในเขตอนัตที่ท่านดูแลแม้แต่เยี่ยวผิดที่ผิดทางนะครับ หรือคำพูดไม่เหมาะสมนะครับ ก็จะเห็นผลเลยนะครับ อันนี้ตามที่ ท่านหลวงพ่อท่านเล่าให้ฟัง เพราะว่าปู่ก็ไม่ทราบแน่ชัดแต่ที่แน่ๆคือรู้ว่าปู่พระแดงท่านศักดิ์สิทธิ์ ใครมาขออะไรก็ได้ดังใจ วันนี้ก็เลย ได้ชวนอำพลชาแนลและก็ปู่อัคราพาเฮง จะมาขอโชคลาภ กับ พ่อปู่ผาแดง
ครับวันนี้ก็
แล้วก็
เมื่อเช้าปู่อัคราพาเฮงท่านก็โทรหาผมนะครับแต่ผมก็เคยคิด แล้วก็อธิษฐานจิตถึงท่านอยู่ แต่ก็ไม่มีโอกาสมาขอตัวเลขนำโชคกับท่านเลย วันนี้ก็เป็น วันดีนะครับ วันดีมากๆเลยนะครับที่ได้มีโอกาสมาขอตัวเลข นำโชคนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับ FC นะครับงวดของวันที่ 16 ตุลาคมปี 2568 นะครับปู่ผาแดงท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยป่ะปู่
ครับ
เดี๋ยวเราไปจุดธูปเทียนแล้วก็ บอกกล่าวท่านแล้วก็ขอตัวเลขนำโชคไปพร้อมๆกัน
ครับ ครับ
นะครับท่านผู้ชม ปู่ท่านอยู่สงบดีเนาะ
ครับ เย็นเย็นมาก
เย็นสบายเลยนะครับแล้วก็ท่านอยู่แบบเงียบๆเลย
เย็น
นะครับเดี๋ยวมาจุดธูปเทียนกันแล้วก็กราบไหว้ไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ข้างหลังท่านผู้ชมนะครับก็คือ รูปปั้นจำลองนะครับของปู่ผาแดงนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากปู่อัคราพาเฮงนะครับท่านก็ได้ไป หาหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อก็อนุญาตนะครับให้ มาถ่ายทำคลิปแล้วก็ขอตัวเลขนำโชคนะครับก็อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนนะครับว่าอาการที่เราไปขอโชคแต่ละสถานที่ นะครับ ก็อยู่ที่โชคด้วยนะครับว่าท่านจะให้หรือไม่ให้นะครับเดี๋ยวงวดนี้มาขอกันงวดของที่16ตุลาคมปี2568นะครับ
แต่คิดว่าท่านให้อยู่หรอกเพราะท่านเมตตาไม่เลือก
ขอครั้งแรกเนาะปู่เนาะ
ไม่เลือก
อันนี้จุดธูปไหว้กี่ดอกปู่
ปู่จุด9ดอกครอบจักรวาลเลย
อ๋อโอเค
สาธุปู่เท้าผาแดง ผมปู่อัคราพาเฮงฝากเป็นลูกช้างลูกม้าด้วยนะพ่อปู่นะ ลูกมาขอโชคขอลาภไม่ได้มาลบหลู่ไม่มีความคิดที่มาลบหลู่ ลูกมาขอพึ่งบุญญาบารมีที่การ มาขอโชคลาภเพื่อเป็นแนวทางวันที่ 16 ตุลาคม 2568 สาธุ
ครับ อ๋อ เดี๋ยวว่ายน้ำเปล่าน้ำแดงครับผม
ครับ วันนี้ก็ ลูกมี10 นิ้ว แล้วก็ ธูปเทียน จุดกราบไหว้บูชาปู่ฟ้าแดงก่อนนะครับ ลูกขอพึ่งบุญญาธิการ บุญบารมีนะปู่ ขอให้ดูแลลูกหลานให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับปู่นะ ทำยังไง จับแต่เลขถูกไหม
เอาเซียมซีด้วยเซียมซีสองไม้แล้วกัน
อย่างนั้นก็ได้
งั้นปู่เขย่าเซียมซีสองไม้แล้วผมเสี่ยงหยิบเลขธูป
สาธุเลขตัวไหนดีตัวไหนเด่นวันที่16 ตุลา 68ก็ขอให้เด้งมานะปู่นะ
เอ้า หลุดออกมาสองไม้เลยปู่งั้นเราเอาสองไม้เลย
โอ้สา
ปู่เขย่าทีเดียวได้สองไม้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ไม้แรกที่หล่นก่อนเลยก็เป็นหมายเลข1นะครับไม้ที่สองหมายเลข6นะครับได้เป็น 16นะครับท่านผู้ชม
สาธุ 16หรือ19
ใช่ครับ16หรือ19 นะครับงวดนี้เป็นการขอปู่ครั้งแรกด้วยนะครับปู่ผาแดงนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ ครับ ท่านให้ทีเดียวเลยนะครับ
ให้ทีเดียวสองไม้เลย
ครับ
โอเค
อ๋อครับสาธุ
เดี๋ยวผมก็จะเสี่ยงทายหยิบเลขธูปนะครับ นะครับได้ออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ เป็นเลขธูปนะครับ
ปู่สง่าผ่าเผย ข้าทาสบริวารก็มีแต่วัยกำลังฉกาจฉกรรจ์ สาธุ หาโชคลาภไปฝาก FC และท่านผู้ชม สาธุ ต่อไปก็ลุ้นเลขธูปด้วยกันนะครับ FC และท่านผู้ชม
งั้นเราปักมีดแล้วปูนะ ค่อยถ่ายคลิปลงไปก็ได้เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม อ๋อตรงนี้ก็ปักได้ นะครับท่านผู้ชมช่วงที่ปู่ผมปักตรงนี้
ได้ไหม
ได้ครับ
เอาโอเค
นะครับช่วงที่รอเลขธูปเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ดูตามจุดต่างๆนะครับอ้อมๆศาลนะครับว่าท่านมีอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับท่านผู้ชมนะครับช่วงที่
สาธุ
ครับช่วงที่รอเลขธูปเนาะ ผมและปู่อัคราพาเฮงนะครับจะให้ท่านผู้ชมนะครับ อธิษฐานจิตนะครับถึงปู่ผาแดงนะครับ ซึ่ง ทางช่องอภพลชาแนลกับปู่อัคราพาเฮงนะครับก็เดินทางมาที่นี่เป็นครั้งแรกเลยแล้วก็ได้ยิน ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับ มากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมานะครับ อธิษฐานจิตถึงท่านขออะไรจากท่านได้
สาธุ
นะครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับขอให้ FC และท่านผู้ชมสมหวังอีกนะครับ
เดี๋ ยวจะพาท่านผู้ชมเดินอ้อมๆศาลนะครับท่านผู้ชม อ๋อน้ำชี่ขึ้นมาหอดนี่แล้วบ่ปู่
เนี่ยจอมปลวกใหญ่
อ๋อตรงนี้ก็มีจอมปลวกด้วย
นั่นนะ โอ
มีปลาด้วย
้เป็นวังวนเลยนะตรงนี้
ข้างๆก็จะมีรูปปั้นต่างๆนะครับท่านผู้ชมเป็นช้างทรงแล้วก็ม้าทรง แล้วก็มีจระเข้ด้วยนะครับ
มีพญานาคด้วยนะครับ
อ๋อพญานาคก็มีปู่
ก็มีเนี่ย เป็นบริวารนะครับ
เป็นบริวารท่านนะครับ
ท่านจะขึ้นมานี่นะครับ นี่รอบๆนะครับ
ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่น้ำชีนะครับท่านผู้ชม
โอ้น้ำขึ้นมาเต็มตลิ่งเลยนะครับ
น้ำขึ้นนะปู่เนาะ
ครับ น้ำขึ้นมาเต็มตลิ่งเลย
ปู่ผาแดงท่านมีดาบด้วยนะปู่ เหมือนท่านเป็นทหารเก่าเนาะ
น่าจะเป็นเจ้าเมือง
อ๋อน่าจะเป็นเจ้าเมืองนะครับ
น่าจะเป็นเจ้าเมือง
แปลกมากๆเลย
ปู่ครับยังไงก็ขอให้ นี่คือสถานที่ ตรงนี้น่าจะเป็นสถานที่ บุญประเพณีจุดบ้องไฟด้วยนะครับ เพราะมีขางบ้องไฟอยู่
อ๋อตรงนี้เขาจุดบั้งไฟกันเลยปู่
น่าจะมีน่าจะใช่
อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชม ก็ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น ม้าทรงกับช้างทรงนะครับ ท่านน่าจะเป็น เจ้าเมืองเหมือนที่ปู่ว่านะครับ
ท่านน่าจะเป็นเจ้าเมือง
เนาะ ครับ
เพราะดูแลฝั่งนี้ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ
ดูท่านเหมือนเป็นผู้นำเนาะปู่เนาะ
เป็นผู้นำ
ดูความขลัง ของปู่ผาแดงนะครับ
นั่นแหละ
อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นเลขธูปกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับปู่ เดี๋ยวให้ปู่เราตั้งกล้องดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับท่านผู้ชม เป็นการขอครั้งแรกนะครับปู่ผาแดงนะครับ ตัวเลขก็ได้เป็นหมายเลข2นะครับ นะครับหมายเลข2เลขค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่2ที่3นะครับไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชม
บรรยากาศดีมาก FC และท่านผู้ชมก็ลุ้นเลขธูปมงคลไปด้วยกันนะครับ เพื่อจะได้ไปเป็นแนวทางวันที่ 16 ตุลาคม 2568 สาธุ เจ้าที่เจ้าทางแม่น้ำคงคารุกเทวดาภูมิเทวดา ที่ดูแลปกปักรักษาเสขสถานแห่งนี้ ผมมาขอโชคขอลาภเด้อปู่อัคราพาเฮง ก็ขอให้ดลจิตนิมิตใจ เลขตัวไหนจะดังจะปังจะมาใน 16 ตุลา 68 ก็ให้ลูกปรากฏด้วยในวันนี้ด้วยเถิด ท่านให้แล้วล่ะ เรามาวันนี้ท่านเมตตาแล้ว โอ้เลขสวยอย่างนะอำพล
ครับ2ขึ้นมาแล้ว
สวยมาก เมื่อกี้ CMC ได้ 16
ครับ
ส่วนมาก 6 จะเป็น 9 นะครับ
มาพร้อมกันเลยปู่ทุกครั้งเลยครับ
1 ก็จะเป็น 7 ได้
อ๋อใช่ครับ119กับ79ก็ได้นะครับท่านผู้ชม
ครับ
19เป็น16ก็ได้
บรรยากาศดีมากเลย
ปู่ท่านรับลมดีนะปู่เนาะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ลมเย็นสบายนะครับดูหน้าปู่ หน้าตา ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับดูไม่เครียดนะครับท่านผู้ชมท่านอยู่แบบสบายเลย เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมพอดีธูปหันนะครับ
เดี๋ยวจะไปถูก
จับใหม่
ปู่ผาแดงครับ ขอให้ปู่ คลอด ตัวเลขนำโชคให้ลูกหลานด้วยนะครับพ่อปู่ สวยสะอาดบ้านปู่ เคหสถานปู่สะอาด
ปู่
สองครั้งเลยดิอำบุญ
โอ้ตัว โอ้ตัวปู่
ปล่อยไว้งั้น
โอ้สงสัยเป็นเทียน
ก็กบนั่นแหละมันเป็นไร เอากล้องตาม
โอ้ปู่เอ้า นอนลงไปแล้ว
ก็ได้216ก็ได้
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขยับกล้องหาก่อน พอดี ตัวเลขนอนแล้วอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม ไม่ไปไหนละ โอเคนะครับท่านผู้ชมน่าจะชัดอยู่นะครับ
ออกมากี่ตัวแล้ว
2ตัวนะครับได้เป็น24นะครับท่านผู้ชม
อ้าว
เลขชัดเจนมากๆเลยเลขสวย
เลขหามเลขคู่เลยนะ
ครับ เดี๋ยวมาดูตัวที่3นะครับท่านผู้ชมจะได้ตัวไหน ถ้าจับอีกเที่ยวนี้ธูปแตกแน่นอนเลยปล่อยเลยนะปู่เนาะ
ปล่อยเลย
ครับ แล้วก็ เลขธูปก็ล้มไปทางปู่ผาแดงด้วยนะครับท่านผู้ชม
ล้มสองครั้ง
ล้มให้ปู่ดูเนาะ มันคล้ายๆว่าเลขธูปจะล้มให้ปู่ดู ล้มไปทางหน้าปู่เลย
อาจจะให้ว่าปู่ใช่ไหม
ครับให้ปู่ดูตัวเลข
แต่ปู่พยักหน้านะปู่ว่าใช่
ครับ
ท่านยิ้มด้วยว่าใช่
ครับ
สาธุปู่ ถ้าใช่จริงๆเนอะลูกพูดไว้พวงมาลัย9 พวง ขันบักเบงคู่หนึ่ง ดอกบัว9 ดอกแล้วปู่เด้อ แล้วก็น้ำแดง น้ำ ลูกจะนำมาถวาย และก็ขอให้สุขภาพลูกแข็งแรงอย่ามีโรคภัยไข้เจ็บ อย่ามีอะไรมาเบียดเบียนนะปู่แล้วก็ขอฝาก ช่องปู่อัคราพาเฮงด้วยนะปู่นะถือว่าเป็นลูกช้างลูกหมาของปู่
เหมือนกับว่าเลขธูปไปโดนเทียนปู่ เราจุดเพิ่มไหม
ไม่ต้อง
มันจะไหม้ไปไหม
ก็เอาตามที่เห็นนะ ท่านก็อาจจะให้แค่ตรงนั้นมั้งถึงลม
คือเลขธูปหยุดไหม้ต่อเลย
แล้วมาคิดว่าไหม้หมดไหม
ก็ไหม้อยู่ครับแต่จะช้านิดนึง
แต่ตัวที่สามขึ้นไหม
เดี๋ยว งั้นขออนุญาตปู่จุดเพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ
เอาเทียนนะ
แต่ตรงนี้มันเป็นเทียนพอดีครับโดนความร้อน ขออนุญาตเด้อปู่ผาแดงลูกขอจุดอีกเพิ่มจังหน่อย เพื่อให้ได้ตัวเลขทั้ง3ตัว นะครับเดี๋ยวมาลุ้นตัวที่3นะครับพอดีขออนุญาตปู่จุดไฟเพิ่มนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเลขธูปจะ ล้มลงไปจะโดน เทียนเก่านะครับก็เลยไหม้ช้านิดนึง เป็นเลขตัวไหนปู่อ๋อ ทำไมเป็นจุดดำๆ
มีแค่สองตัวละมั้ง
ขึ้นมาแล้วปู่ขึ้นมาแล้ว อ้าวหมดแล้วครับปู่ นะครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมนะครับมาขอตัวเลขนำโชคนะครับ กับปู่ผาแดงนะครับซึ่งเป็นการขอครั้งแรกนะครับผมเชื่อว่าปู่ ท่านจะให้โชคอย่างแน่นอนนะครับ ปู่เห็นเป็นตัวไหนครับปู่
โอ้248ครับ
248นะครับท่านผู้ชม เลขสวยมากๆเลยนะครับเป็นเลขคู่ทั้งหมด ซึ่งแปลกมากนะครับจุดเลขธูปมันจะต้องมีเลขคี่เข้ามาผสมด้วยนะครับ แต่วันนี้เป็นเลขคู่ทั้งหมดเลย248นะครับท่านผู้ชม นะครับซึ่งแปลกมากเลยนะครับ แล้ววันนี้ก็ตรงกับวันที่2ด้วยเป็นวันคู่ด้วย ถ้าเลขตัวนี้ออกจริงๆนะครับต่อไปนะครับในงวดต่อไป ถ้าปู่ท่านให้นะครับเราก็จะต้องมาวันคู่นะปู่ ครับเพราะว่าคู่ทั้งหมดเลย นะครับได้เป็น248นะครับงวดของวันที่16ตุลาคมปี2568นะครับซึ่งเป็นการมาขอปู่ผาแดงนะครับครั้งแรกเลยนะครับท่านผู้ชมก็ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆนะปู่เนาะ
ครับ
เลขสวยนะปู่เนาะ
ครับ
อ่ะโอเค
สา ธุ สาธุนะครับ FC และท่านผู้ชมที่เคารพ นะครับวันนี้ปู่อัคราพาเฮง ก็ได้มากับช่องอภพลชาแนลนะครับ มาขอ เป็นลูกช้างลูกม้าของปู่ผาแดงนะครับ ได้248และเลขเซียมซีนั้น16และก็อีกตัวหนึ่งก็คือ196กับ9เป็นตัวเดียวกันนะครับ
นะครับท่านผู้ชมก็วันนี้ก็
ครับ
ถือว่า สมหวังดังตั้งใจนะครับเพราะว่าผมกับปู่อัคราก็ ตั้งแต่มาพูดเรื่องราวถึงปู่ผาแดงก็หาโอกาสที่จะมาถ่ายทำนะครับขอตัวเลขนำโชค วันนี้ก็ได้มานะครับเหมือนอธิษฐานจิตไว้นะปู่เนาะ
ครับได้สมดังใจ
แล้วก็เชื่อว่าการมาครั้งนี้นะครับช่องพลชาแนลกับปู่อัคราพาเฮงปู่ผาแดงท่านรับรู้แล้วก็ตัวเลขที่จุดวันนี้ก็คือ
ครับ
248นะครับ เป็นเลขคู่ทั้งหมดเลยซึ่งแปลกมาก แล้วก็วันนี้มาขอปู่ผาแดงก็เป็นวันที่2ด้วยนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าตัวเลขเข้าจริงๆเนาะปู่เนาะ
ครับ
ต่อไปต้องมาขอปู่ผาแดงนี่ วันคู่อย่างเดียวเลย
ให้สัจจะท่านไว้แล้วล่ะครับ
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ให้ FC ท่านผู้ชมนำไป ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ปู่อัคราพาเฮงก็ขอกราบลา FC และท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับปังๆเฮงๆสาธุ
นะครับ ขอให้โชคดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ